กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยล้างเมื่อกี้นี่เองครับ ก่อนที่จะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูดูสิครับว่าเงาวับขนาดไหนสวยงามขนาดไหนครับ เพิ่งได้มาครับเนี่ย ก็เลยมาทำการล้างเลยครับผมรู้สึกว่ามันจะ ดูมันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ครับล้างทีเดียวก็ออกแล้วก็จริงๆครับออกมาจริงๆครับเนี่ย ผมก็เลยเพิ่งมารีวิวครับเสียเวลาเป็นนานพอสมควรครับเกือบชั่วโมงครับล้างประมาณสิบกว่าเหรียญ ทั้งๆที่เหรียญของผมมีเป็นเกือบพันเหรียญแล้วครับท่านไม่รู้ปีพศไหนมันม่วงไปหมดแล้วเนี่ย เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย คิวโปลิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ย เงาวับทีเดียวครับท่าน แบบเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับ นับจากด้านไหนก็แล้วแต่ครับแล้วก็ไปจบด้านนั้นเช่นเคยนั่นแหละมันจะเป็นการว่านับเหรียญมันอยู่เก้าเหลี่ยมหรือเปล่าครับท่านรัชกาลที่เก้าต้องเก้าเหลี่ยมรัชกาลที่สิบกี่เหลี่ยมครับ ท่านไปนับดูเองครับท่าน สำหรับผมรู้อยู่ครับแต่ยังไม่ได้บอกพี่ๆเพื่อนน้องนะครับ เพราะว่า นานมากแล้วที่ผมไม่ได้รีวิวเหรียญรัชกาลที่สิบเลยครับท่าน เพราะผมยังไม่รู้เลยว่าปีพศในปีพศในผลิตน้อยครับท่าน เท่าที่ดูเยอะทั้งนั้นเลยครับเป็นพัน ต่ำสุดร้อยล้านเหรียญขึ้นครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะรีวิวครับมันเยอะเกินไปครับท่านเราต้องหาเหรียญที่ ปีพศไหนที่ผลิตน้อยที่สุดก่อนนะครับท่าน ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ มาดูกรอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ครับ คมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากครับท่านไม่มีรอยดำปีเลยครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีเลยครับนี่เหรียญนี้ครับ รู้สึกว่าจะสวยเอาการครับคมชัดเจ๋วเลยครับดูสิครับใกล้ๆเลยครับเนี่ยสุดยอดของเหรียญครับเนี่ย เหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาเจอได้ง่ายๆนะครับสำหรับเหรียญสมบูรณ์แบบแบบนี้สำหรับ ขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองล้วนๆนะครับเนี่ย นิกเกิลผสมทองแดงนะครับแบบนี้ครับ เรามาดูด้านหลังครับ ไม่ชัดเลยครับโอ้ชัดเจนแล้วครับท่าน ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับเนี่ย ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสี่เจ็ดเนี่ยถ้าเป็นสี่หกก็แจ่มเลยครับเนี่ยนี่เป็นสี่เจ็ดครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านวัดเบญจมบพิตรดูครับคมชัดเจ๋วไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยวัดเบญจมบพิตรครับไล่จากด้านนี้มาถึงนี้เลยครับ เจดีย์ด้านบนแล้วก็ไล่มาถึง ฝั่งสุดฝั่งซ้ายมือนี่ครับท่าน วัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับเนี่ย ส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาท อาราบิกนะครับ แล้วอีกจุดหนึ่งครับท่านจุดนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ กระเบื้องเห็นชัดเจนทุกแผ่นเลยครับสำหรับกระเบื้องครับโอเคมากนะครับแบบนี้ครับคมชัดเจ๋วอย่างนี้ มันจะเสียหายมันจะเสียอะไรครับถ้าเราจะเก็บ ผมไม่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าจำนวนการผลิตจะเยอะมากน้อยเพียงไหน รอแป๊บหนึ่งนะครับอีกไม่นานครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความหนักความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน